น้อย มื้อคืนเนี่ย กูเห็นน่ะลูกยายศรีหั่นน่ะ เขาน่ะผู้ชายน่ะมาหามึงดูมึงเบิ่งดูมึงดู มันเป็นผู้หญาผู้หญิงมันไปนำผู้ชายนะ
มาหับอีกละติ
เออ อีกจักหน่อยมันก็มีลูกมามึงถ้าเบิ่ง
เมื่อก่อนนี่บ่แม่นบักนี้
บ่แม่นบักนี่
บ่แม่น
โอ้ย บัดนี้มึงว่าคันมันมีลูกมานี่ มันจะเป็นลูกไผวะเอา
โอ้ยลูกไผก็สร้างแหละ ไทบ้านนี่สร้างหมดบ้านแน่นอนเฮาว่านะ
แล้วเงิดหลายเนาะโอ้ยสร้างเป็น
มื้อเช้านี่เฮาเห็นไผบุแหละมาแทกดินตาหนวดนั่นนะ
ตาหนวดใส่
เอ้าตาหนวดอันมันยุงมายังเออ
คุมเทิงอะน่ะ แทกเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้
กูว่านี่ต้องเอาที่ดินไปจำนอง
บางเทื่อเขาก็มายึดเฮาว่า
มันยึดว่ะ หรือว่าเราขายขาดไปเลยว่ะ
โอ้ยเราบ่ขายดอก แบบเขามายึดบ่ยึดก็ต้องใช้หนี้เขานี่แหละเขามายึดนี่เฮาว่าจั่งซี้
โอ้ สร้างเป็นเนาะ แล้วยายหันอีกเด้ยายมีหั่นน่ะ มึงเบิ่งดูน่ะผัวเราน่ะกินเหล้าเมาซุมื้อซุมื้อบัดยามแลงมาน่ะตีกันฮ้ายกันโอ๊ยคุณละเมื่อย
โอ้เป็นแนวนี้โอ้ยแม่นเฮาหนีแต่โดนแล้วแม่นเฮานะ
เออ แม่นบ่เอาดอกเนาะ
บ่อดอยู่ฮอดซุมื้อนี้ดอกมื้อใดก็ตาคมตาเขียวมาโอ๊ย
โอ้เป็นตาหน่ายยังวะมึงว่า
โอ้ยจังแม่นหยังเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็หาเว้าแต่พื้นคน
เอาอันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าเว้าพื้นอันนี้เขาเอิ้นว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าอันสนทนาให้กันฟัง
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งแมเข้ากันปานคุยกับกีตาร์
คุยกับปี
คุยกับปี
เฮ้ยเว้าผิดติ
เออ
เออเว้าก็เว้าซะเอ้ยอันลูกยายมอยอันไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพหั่นน่ะ บ่เห็นส่งเงินมาให้แม่เราจักเทื่อ
ติ
เออบ่แม่นไปติดผู้บ่าวไปจัก
โอ้คือสิแม่นมันติดผู้บ่าวแล้วมันบ่ส่งเงินให้แม่มัน
เห็นแต่เอาลูกมาให้แม่เลี้ยงอะน่ะ
จักหน่อยบาปแม่จักหน่อยผู้บ่าวตั๋วมันต่อแหละอีนี่
แม่นไสมึงคือว่ามึงบ่อยากเว้าพื้นคนซั้นน่ะ
เอ้าเฮาก็บ่ได้เว้าเฮาก็อันนั้นยินกับเจ้าเว้ามาอยู่เฮาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้จุเจ้าฟัง
โอ้แชร์ประสบการณ์
เอ้า
ร้านขายเครื่องนั้นแม่นไผก็ไปมักไปเซ็นนั่นน่ะ แล้วจ่มขวัญเอาแท้ว่ามีแต่เซ็นเซ็นเซ็น
เออ
บ่จ่ายบ่ติ
จมตัวอันซื้อสดไปซื้อร้านอื่นซื้อเส้นไปซื้อร้านเราน่ะ สิไปเลาจมได้จั่งใดสู
แม่น
สูว่าบ่ล่ะ
มันเป็นจั่งซั้นเนาะ
เออ
โอ้ยามบุญยามศีลน่ะไปเซ็นแต่ร้านเรา
เออ
หมดเดือนมาบ่ไปใช้เราจักกีบแล้วว่าเราจ่มขวัญร้านนี้ร้านนั้นร้านนั้นเบิ่งเด้อจักหน่อยจะเซ็นร้านอื่นบ่ได้นะ
ซุ มผู้เฒ่าอันคุ้มไตหั่นน่ะแต่ละมื้อน่ะว้าพากันเฮ็ดหยังพากันนั่งอยู่ต้นอันก้องต้นมะลำไยหั่นน่ะแล้วก็เว้าขวัญผู้อื่น
คือเฮานี่ติ
ว้า
โอ๊ยบ่บ่บ่เฮาบ่ได้เว้าขวัญ
เฮาบ่ได้เป็น
ติ
เฮาสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้
เฮาสนทนา
เออๆๆลืมๆ
นี่พากันจ่มขวัญผู้อื่นอยู่มันเป็นตาหน่าย
สร้างเป็นเนาะไทบ้านอันนี้
เว้าผู้นั้นผู้นี้บ่ดี เว้าผู้นั้นขี้ถี่ล่ะ ผู้นั้นติดเหล้า เมายาอิหยังเว้าไปแล้ว
เว้าให้แต่คนอื่นเนาะ
เป็นตาซัง
เป็นตานายเป็นตานาย
ซุมผู้เฒ่าอะนะ
เรื่องเจ้าของเป็นหยังก็บ่เว้าเนาะ
หั้นแหละบ่เบิ่งเจ้าของหั้นน่ะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวเขาสั่นไปเหี่ยวกันเด้อ นั่งเว้าท่าเว้าท่า
เออแค่ไปแค่มาเด้อ
เออ
อุ้ยมึงนี่ตั้งขี้ถี่เด้ออีแสง โอ้มื้อก่อนกูขอเงินไปซื้อน้ำปลาบ่ให้ กูได้เอาเกลือน่ะมาก่อยใส่น้ำอุ่นให้มันเป็นน้ำปลา ให้มันเค็มๆ
อุ๊ย มึงอย่าเว้ามื้อนั้นกูขอเงินน่ะ20 บาทน่ะก็บ่ให้กูจักแม่นขี้ถี่เอาแท้เอาว่าขนาดกูเป็นน้องแล้วเดะแล้วด่ากูซ้ำกูซุมพ่อแล้วจึงด่าผัวแล้วเนี่ย
กูเลยอีตุ่นอายกูจะโอ้ยจักเป็นเวรเป็นกรรมอีหยัง
ใส่แต่กูอะ บอกอ้ายมึงหาเมียใหม่ดูเอาขี้ถี่โพดขนาดกูเป็นน้องเด้อกูก็ยังอดบ่ได้ล่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้กูละขี้นายเด้
กูก็สิหนีดอกว่ะ
เงินผัวมานะบ่ไปเฮ็ดหยังทาเล็บเสริมสวยย้อมผมแต่ละเดือน ย้อมสีอื่นแต่ละเดือนนะ
แต่งหน้าแต่งตาอู้ว่าเบิ่งผัวดูปานอีหยัง
เออ กูปานคนขอทานอันผัวเนี่ยโอ้ย
แต่ละมื้อ แต่ละมื้อเห็นแต่ลงไปนาลงไปสวนเมียอยู่เรือนทาเล็บทาแป้ง
นี่
นั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่
แม่น อายกูจนว่า อีเอฟใหญ่ ยามใดก็ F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  โอ้
ตาย
เด้
อู้จะมีหิ่งเนาะ
อีหยังอีหยัง อีหยังสู
อีหยัง
เบิดเป็นมื้อเป็นเว็นมาสูเคยคิดแนวอื่นบ่ฮะ มีแต่ไปเว้าขวัญผู้อื่น
เอ้าแชร์ประสบการณ์
ลูกอีนั่นเป็นจั่งซั้นลูกอีนี่เป็นจั่งซี้
ฮั่นแหละ
โอ้ย เว้าฮอดให้อีอันพุ่นว่าเป็นพญานาคก็ว่า <laughs> สูนี่อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นเด้ออย่าไปหาเว้าพื้นคนเข้าใจมันบ่ดี ตื่นเช้าขึ้นมาพากันกินข้าวอิ่มแล้วบ่เฮ็ดหยังหัวจุ่มกันเอื้อยสูผู้หนึ่ง เว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้ย้ายห่มนั่นไปให้ห่มนี่ คิดบ่ว่าเออ มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดข้าวเราสิใหญ่เออจั่งใดสิได้ข้าวหลายเออมันสำปะหลังจั่งใดสิหัวใหญ่เออบักพร้าวเป็นจั่งใดสิเป็นหน่วย หาแนวเฮ็ดแนวทำแหน่ติ ไปเว้าพื้นคนมันเกิดประโยชน์ขึ้นมาบ่ ฮะ
โอ้ยเฮาก็แชร์ประสบการณ์เนาะ
โอ้สูนี่
บ่ได้เว้าให้ไผนะ
เออกูถามแหน่
ถามหยัง
ซุมนั่นยายนั่น ลูกเขยเลาเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทย
เป็นฝรั่งตัวซื้อดินอ้อมหมดนี่
เขาคือว่าคนไทย
ฝรั่ง
ฝรั่ง
เนี่ย
บ่แม่นมีผัวสองคนนะวะเฮาว่านี่
บ่เดะ สองคนใหม่เดะนั่น
เอ้า
ซัมบ่
อื้อ ก่อนมันสิไปอยู่พุ่นน่ะมันได้อีกสามได้สามคนไปอยู่พุ่นเดะ
ป๊าโธ่
มันมาข่าวลือว่ามันไปเอาผัวฝรั่ง มันกลับคืนมากูคือเห็นเป็นคนไทยซิเดะ
เอ้า มันได้จักผัวแล้วเกาะ
บ่ฮู้ อาจสิห้าหกพู้นล่ะ
ป๊าดโธ่
จักมันเป็นผู้ใดนะ จักผู้คนไทยหรือคนฝรั่งซะดิ
เจ้าเว้าอีหยัง
หึ กูถามข่าวเพิ่นซื่อ
เจ้าก็ฮู้ดีเนาะ
ๆ บ่ฮู้ กูถามสูซื่อดอก
ดี ไสจะว่าเว้าให้จูหาว่ามักเว้าพื้นคน เจ้านี่โตการเลยเด้นี่หาว่านี่
กูบ่ได้เว้าพื้น กูถามซื่อ
เฮายังบ่ฮู้ซ้ำอันนี้ เจ้าฮู้ก่อนเฮาละ
กูเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้ กูสงสัย
โอ้ ล้ำหน้าเฮาเด้นี่ เฮายังบ่ฮู้ เจ้าฮู้ก่อนเฮาได้แนวใด
กูล้ำเรื่องหยัง
อันยายนี่เราได้ผัวหลายคนนี่ เฮายังบ่ฮู้ เจ้าคือฮู้ก่อนเฮา
มีทะเบียนราษฎร์ติ
โอ้ ล้ำหน้าไปติ๊กๆ เนาะ
กูบ่ได้ถาม กูบ่ได้นินทาเด้ กูอยากฮู้ข้อมูลซื่อๆ กูจะไปลงทะเบียน
ล้ำหน้าขึ้นปานสิว ไปแซงนี่
แฮ่งก่อนเฮาอีก อ้ายเขยนี่
ว่า แม่นติ